สวัสดีครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับตัวจอ Android นะฮะ RAM สอง ROM สามสิบสอง รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆการใช้งานก็จะเหมือนกับตัว CPU สี่ core ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ติดกับ Toyota Wish นะครับ กรอบสวยเลยทีเดียว นะฮะ มันก็จะ มันจะช้ากว่าตัว แปด core นะครับ มันจะช้ากว่าตัว CPU แปด core นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะเล่นแผนที่เนี่ย มันจะช้าๆหน่อย นะครับ อันนี้ CPU สี่ core ก็จะประมาณนี้ นะครับกว่าจะโหลดอะไรเงี้ยเนาะ ผมหาทางออกให้อีกอันนึงนะครับ ก็คือจอรุ่นนี้มารองรับตัว Apple CarPlay นะครับ อันนี้ไม่ต้องมาสนใจมันละ Apple CarPlay รุ่นนี้เป็นแบบเสียบสายนะครับ อันนี้ผมก็เสียบสายไว้ นะครับ ให้กดเข้าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วไปที่แอป CarLink รอมันเชื่อมต่อนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่มาแล้ว นะฮะ เร็วกว่ากันเยอะนะครับ นี่มาแล้วนะฮะ อยากจะไปไหนนะครับ ก็นำทางไปได้เลยนะครับสำหรับตัวจอรุ่นนี้นะฮะ ที่รองรับ Apple CarPlay แม้เป็น CPU สี่ core ก็ใช้ Google Map ได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็เปิด
Saw the look when his eyes met yours.
ฟังเพลง จากนี้ก็ได้นะครับ
I heard you whisper his name. A different scent in your perfume, a sudden
ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้สะดวกนะครับ เพราะว่ามันมี Apple CarPlay นั่นเองนะครับ แต่ถ้าอยากจะดู YouTube นะครับ ก็แค่ออกไปนะครับ แล้วก็ไปเปิด YouTube ข้างนอกแค่นั้นเองนะฮะ แบบนี้ สบายเลยทีเดียวนะครับอ่าโอเค งั้นก็รีวิวสั้นๆนะครับสำหรับตัวจอ Android ที่เอ่อเป็น CPU สี่ core RAM สอง ROM สามสิบสอง แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ